อย่างแรกนะคะ เทคนิคแรกเนี่ยคือ เราต้องรู้ว่าสารอาหารเนี่ยมันช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ ก็คือการที่เราจะสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยร่างกายเราเขาก็จะต้องการสารอาหารเพื่อที่จะไปสร้างเม็ดเลือดแดง สารอาหารที่จะไปช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงในร่างกายของเราเนี่ยที่ต้องการก็คือ มีธาตุเหล็กค่ะ วิตามิน B นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง B12 นะ แล้วก็ folic acid นี่คือตัวหลักๆนะคะที่จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง นี่คือวัตถุดิบ แล้วคราวนี้วัตถุดิบพวกนี้เนี่ยมันจะมาจากไหน เราสร้างเองไม่ได้ค่ะ มาจากอาหารค่ะ เราก็เลยต้องมารู้ก่อนว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันคือวัตถุดิบที่จะไปสร้างเม็ดเลือดแดงนะ แล้วเราจะทานอะไรดี มันก็มีอาหารมากมายหลายชนิดเลยนะคะ แต่ว่ามันมีชนิดที่จะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงเป็นพิเศษก็คือจะต้องมีธาตุเหล็กใช่ไหมมี B12 แล้วก็มีโฟเลตหรือ folic acid นั่นเองนะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้แล้วเนี่ยถ้าดูในรูปนี้นะคะ ถ้าดูหลักๆแล้วเนี่ยนะ ก็จะเป็นพวกอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อแดงแดงนะคะ ผักสีเข้ม ผักผลไม้สีเข้มๆนะคะ เขียวเข้มแดงเข้มสีส้มอะไรประเภทนี้ พวกถั่วต่างๆ เมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมนะ พวกนม พวกชีส พวกเนยแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นพวกอาหารทะเล พวกนี้เนี่ยนะคะ ถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ย เราก็จะเอ๊ะ อันนี้เนี่ยถ้าผู้ป่วยโรคไตระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ยเขาไม่ให้ทานไม่ใช่เหรอ เพราะว่าโปรตีนทานเยอะก็ไม่ได้ เดี๋ยวค่าของเสียสูง เดี๋ยวอ้าวแล้วผักผลไม้ที่สีเข้มๆมาก็โพแทสเซียมสูงอีกใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวมีเทคนิคที่จะเล่าต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้ให้ทราบก่อนว่า สารอาหารนะคะที่เป็นวัตถุดิบหลักๆที่จะไปสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มประเภทนี้นะคะ กลุ่มประเภทนี้พอดีเลย